วันนี้จะมารีวิว ORA Good Cat จากค่าย Great Wall Motor นะคะ เริ่มแรกก่อนเลยค่ะ คันนี้ค่ะ เนื่องจากคันนี้มันเป็นรุ่นที่เป็น Ultra สามารถขับได้ 500 กิโลเมตรค่ะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ปกติการชาร์จจริงอะทางค่ายเขาแนะนำให้ชาร์จเพียงแค่ 90% นะคะ ซึ่ง 90% มันอยู่ที่ 2450 เขาแจ้งว่าถ้าชาร์จ 90% น่ะจะทำให้ถนอมแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นรุ่น เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปของรุ่น Good Cat ซึ่งจะมีเบาะนวดด้วยในตัวค่ะ คนขับจะสามารถตั้งระดับการนวดตรงนี้ค่ะ ช่วงหลัง ก็จะเป็นเบากลางแล้วก็แรงค่ะ นวดสบายมากค่ะ แต่ดีน่าจะมีนวดคอด้วยค่ะ นี่คอมเมนต์ว่าอยากเพิ่มตัวนวดคอค่ะ แล้วก็คันนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงด้วยค่ะ อย่างเช่น อันนี้สั่งเป็นเปิดวิทยุ เขาก็จะเปิดวิทยุให้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะสั่งเปิดเสียงหรือว่าเปิดซันรูฟได้เลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีซันรูฟด้วยค่ะ แต่ถ้ามีซันรูฟแล้วก็ต้องติดฟิล์มซันรูฟด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็แนะนำเพื่ออย่างนึงคันนี้หลังจากที่ซื้อจากศูนย์แล้วเขาไม่มีตัวฟิล์มกันรอยให้เอาโทษค่ะฟิล์มกันแดดให้ ไม่มีตัวพรมที่เป็นกันฝุ่นให้ จะมีแค่พรมพื้นฐานธรรมดาค่ะ เราก็จะต้องมาติดฟิล์มเพิ่มค่ะทำพรมเพิ่ม พรมตัวนี้ก็แนะนำให้ซื้อพรมที่เป็น 4D 5D นะคะ แล้วก็เป็นสีเดียวกับรถเวลาติดมาก็จะสวยมากค่ะ ส่วนฟิล์มตัวนี้ไปติดของยี่ห้อโปรเซรามิกอะค่ะ นาโนฟิล์มค่ะ พอดีตอนนั้นอยากให้รถมันดูแบบเป็นคลาสสิกคลาสสิกก็เลยติดฟิล์มใส พอฟิล์มใสแล้วเป็นตัวนี้เป็นตัวสีเขียวด้วย แต่พอตอนนั้นคือลองทดลองแล้วฟิล์มมันไม่ร้อนจริง แต่เนื่องจากว่าบ้านประเทศไทยอะค่ะ แสงมันเข้ามาได้ค่อนข้างเยอะ การติดฟิล์มใสเนี่ยยังไงมันก็ร้อนอยู่ดีเพราะแสงเข้ามาเยอะ จะแนะนำว่าถ้าคนอยากติดฟิล์มใส ติดฟิล์มดำดีกว่าค่ะ ติดฟิล์มเซรามิกดีกว่าค่ะ รุ่นนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ รุ่นนี้มีฟังก์ชันเรื่องของการสามารถที่จะตั้งโหมดพวงมาลัยได้ค่ะ สามารถที่จะควบคุมรถค่ะ การเปิดกล้องในแต่ละมุม เพราะตัวเนี้ยมีกล้อง 360 องศาทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ ทุกมุมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะขับชนเสาไฟฟ้าโซนกำแพงก็จะมีน้อยขึ้นเพราะเราสามารถเห็นกล้องทุกมุมค่ะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าไฟ LED อะค่ะ เป็นแบบออโต้ เวลาเราเข้าไปที่มืดไฟจะมีการปรับเป็นแบบไฟสูงอัตโนมัติ และเมื่อเจอรถหรือเจอไฟฝั่งตรงข้ามเขาก็จะปรับมาเป็นไฟปกติให้ค่ะ ซึ่งสะดวกสบายมาก และไฟรุ่นนี้เป็น LED ด้วยจะบอกว่าดีมากๆค่ะ แล้วก็มีการชาร์จแบตแบบไร้สายค่ะ มีฟังก์ชันเรื่องของ Cruise Control แบบ Adaptive สามารถขับรถตาม ความเร็วที่เราตั้ง cruise control เอาไว้ เมื่อเจอรถมันก็จะเบรกอัตโนมัติค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มความเร็วหรือปรับลดความเร็วอัตโนมัติเลย แต่ไงเราต้องจับพวงมาลัยนะคะ เพราะถ้าเราไม่จับเขาจะมีการเตือนข้างหน้าว่ากรุณาจับพวงมาลัยค่ะ เพื่อเป็นความปลอดภัย และเมื่อไหร่ที่มีรถมาข้างๆค่ะ จะมีสัญญาณเตือนและไฟกระจกข้างก็จะกระพริบ ค่ะ ให้เราคอยระวังทางด้านข้างของเราค่ะว่า ไม่สามารถจะเลี้ยวได้หรือว่าให้เราระวังรถข้างๆที่จะมาชนรถเราค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่ คิดว่าเขาน่าจะทำเพิ่มก็จะมีเรื่องของไฟข้างหลังอะค่ะ เพราะข้างหลังในเวลามืดอะจะไม่สามารถเปิดไฟได้ แล้วก็ตัวข้างหลังอะจะไม่มีแอร์แล้วจะไม่มี USB ก็ต้องอาศัยแอร์ด้านหน้าที่ไปข้างหลังอะค่ะ ส่วนเรื่องอื่นก็จะเป็นเรื่องของการสั่งการด้วยเสียงค่ะ บางครั้งเวลาสั่งไปเขาไม่ได้ยินนะคะ แล้วก็บางทีไม่ได้สั่งแต่เขาได้ยินค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ตัวนี้จะดีอย่างหนึ่งค่ะ ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันเรื่องของการฟังเพลง เราสามารถฟังเพลงแบบออนไลน์ได้ด้วย เพราะเนื่องจากว่าในตัวหน้าจอระบบหน้าจอเขาเป็นมันมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว เราสามารถเข้าตรง ตัวออนไลน์ เพราะบางทีเราขับไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ บางทีมันไม่มีคลื่น เราสามารถฟังจากตรงนี้ได้เลยค่ะ อาจจะเป็นฟังจาก JOOX หรือว่าฟังจากตัวที่เป็น ไม่พบอะไรค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถจะฟังจากชาร์ตเพลงต่างๆค่ะ ได้ค่ะ แล้วก็สามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องค่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคลื่นในช่วงระยะเวลาบางที่เราขับไปค่ะ นั้นวันนี้ค่ะ น่าจะขอ จบการรีวิวของรถ ORA เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ายังไงถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมหรือมากกว่านี้ค่ะ จะขออัปเดตในคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะและติดตามนะคะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ